แชร์ 4 เคล็ดลับง่ายๆนะครับในการดูแลรักษาปัญหาสิวสเตียรอยด์มีอะไรบ้างน้องโก้แชร์ฟังในคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมาเอาใจคุณผู้ชมที่มีปัญหาในเรื่องของสิวสเตียรอยด์นั่นเองครับ ใครหลายๆคนนะครับคุณผู้ชมคนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองนะครับไปติดสารสเตียรอยด์มา ไปใช้สกินแคร์ไปใช้ครีมนะครับที่มีส่วนผสมของเจ้าตัวสเตียรอยด์มา ตอนแรกหน้าใสตอนหลังหน้าสิวนะครับในคลิปนี้น้องโก้จะมาแชร์ 4 เคล็ดลับง่ายๆนะครับในการรักษาดูแลแล้วก็กำจัดปัญหาสิวสเตียรอยด์ให้หมดไปนั่นเองนะครับจะมีขั้นตอนอะไรบ้างน้องโก้แชร์ฟังในคลิปนี้ แต่ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วย ถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วนะครับติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับเอาละครับเรามาเริ่มกันที่เคล็ดลับข้อแรกกันเลยดีกว่าครับสำหรับเรานะครับถ้ารู้แล้วนะครับว่าไปติดสารสเตียรอยด์มาจากการใช้ครีมใช้สกินแคร์นะครับขั้นตอนแรกเลยคือน้องโก้อยากจะแนะนำว่าให้คุณผู้ชมหยุดใช้ก่อนนะครับจะอาจจะหยุดเลยนะครับหยุดโดยทันทีหรือว่าอาจจะค่อยๆหยุดก็ได้นะครับแต่ก็แนะนำว่าให้หยุดโดยทันทีดีกว่านะครับเพราะว่าเจ้าตัวสารสเตียรอยด์เนี่ยนะครับยิ่งเราใช้นานไปมันจะยิ่งเกิดการสะสมแล้วก็มีผลเสียกับผิวกับร่างกายของเราได้มากขึ้นนั่นเองนะครับหลังจากที่เราหยุดแล้วนะครับคุณผู้ชมแนะนำว่าให้พักหน้าประมาณ 1 สัปดาห์ถึง 2 สัปดาห์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันจะเริ่มเกิดการประทุนะครับของพวกสิวต่างๆนะครับที่มันโดนกดไว้จากสารสเตียรอยด์นั่นเองนะครับสำหรับลักษณะของสิวสเตียรอยด์นะครับคุณผู้ชมลองสังเกตดูว่ามันจะมีลักษณะเป็นเม็ดแดงๆนะครับเป็นลักษณะเป็นผื่นๆผดๆแดงๆนะครับทั่วๆบริเวณใบหน้านะครับมีลักษณะเป็นปื้นๆนะครับแล้วก็อาจจะมีความแดงอาจจะมีความแห้งแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีการอักเสบนะครับค่อนข้างที่จะแสบจะแดงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าเราหยุดแล้วเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าครับต่อมานะครับสำหรับเคล็ดลับข้อที่ 2 หลังจากที่คุณผู้ชมได้หยุดพักหน้าตามที่น้องโก้บอกแล้วนะครับแล้วมันก็มีการประทุของสิวต่างๆที่มันโดนกดไว้โดยสารสเตียรอยด์เรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนที่ 2 นี้นะครับน้องโก้แนะนำว่าให้คุณผู้ชมเลือกใช้สกินแคร์ที่มีความอ่อนโยนตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับนั่นคือการล้างทำความสะอาดผิวหน้านะครับด้วย cleanser ชนิดเจลหรือว่าชนิดโฟมแบบนี้ก็ได้นะครับที่มีความอ่อนโยนเลือกให้ดีๆนะครับอย่างตัวที่น้องโก้แนะนำก็มีเจ้าตัว CeraVe ตัวนี้แหละตัวหนึ่งนะครับตัวนี้น้องโก้เชื่อใจมากๆในเรื่องของความอ่อนโยนนะครับแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดีครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้าตัว Cetaphil ตัวนี้นะครับตัวนี้น้องโก้ก็ซื้อไซส์เล็กมาเป็นประจำนะครับรู้สึกว่าใช้แล้วมันมีความอ่อนโยนมากๆแล้วก็หลังใช้นะครับมีความชุ่มชื้นดีนะครับหรือว่าคุณผู้ชมจะเลือกเป็นเจ้าตัว Acne ตัวนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น Physiogel ตัวนี้ก็ดีมากๆเหมือนกันครับต่อมานะครับสำหรับเคล็ดลับขั้นตอนที่3นะครับนั่นคือเรื่องของการบำรุงแล้วครับในเรื่องของการบำรุงเนี่ยนะครับน้องโก้แนะนำว่าถ้าคุณผู้ชมเพิ่งจะรู้ว่าตัวเองนะครับเป็นสารสเตียรอยด์ติดสารสเตียรอยด์มาเนี่ยนะครับแนะนำว่าไม่ให้ใช้สกินแคร์หลากหลายขั้นตอนจนเกินไปนะครับแนะนำว่าให้ใช้พวกครีมนะครับหรือว่ามอยเจอไรเซอร์ที่เพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ สร้างกรอบปกป้องผิวให้มีความแข็งแรงสัก item หรือ 2 item ก็เพียงพอนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Barrier Cream นะครับ ตัวนี้จาก BioPeel นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นครีมที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับ แล้วก็เสริมปราการชั้นผิวให้มีความแข็งแรงมากขึ้น เจ้าตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องสิวสเตียรอยด์นะครับ หรือว่าผิวไม่ค่อยแข็งแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นเจ้าตัว Physiogel ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเอเซราครีมนะครับ หรือว่าครีมหมีม่วง เจ้าตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องสิวสเตียรอยด์มากๆเหมือนกันนะครับ ส่วนอีก item หนึ่งนะครับที่น้องโก้อยากแนะนำให้คุณผู้ชมได้ลองใช้มากๆเหมือนกันนะครับ นั่นคือเจ้าเจลว่านหางจระเข้นั่นเองนะครับ เจ้าเจลว่านหางจระเข้เนี่ยนะครับ ข้อดีของเขาคือมันช่วยเติมความชื้นให้กับผิวได้นะครับ แล้วก็สามารถลดอาการแดงอาการระคายเคืองได้ค่อนข้างดี แล้วก็มันไม่ค่อยมีสารอันตรายอะไรมากมายนะครับ แล้วก็มาจากธรรมชาตินั่นเองนะครับแล้วก็นะครับก็แนะนำใครไปหลาย ๆ คนแล้วนะครับ ก็ได้ผลดีมากๆเหมือนกันครับ ต่อมานะครับสำหรับเคล็ดลับขั้นตอนที่4นะครับนั่นคือในเรื่องของครีมกันแดดสำหรับคุณผู้ชมที่มีสารสเตียรอยด์อยู่บนผิวหน้านะครับหรือว่ามีการตกค้างอยู่บนผิวหน้าเนี่ยนะครับน้องโก้ก็แนะนำว่าการทากันแดดนะครับครีมกันแดดที่มีความอ่อนโยน ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่เราจะป้องกันแสงแดดนะครับมันช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากรังสี UV แล้วก็การระคายเคืองต่างๆ ได้ค่อนข้างดีนะครับฉะนั้นเรื่องกันแดดก็แนะนำว่าอย่าข้ามเลยนะครับแนะนำว่าต้องทาอาจจะเลือกเป็น skincare นะครับที่มีความอ่อนโยนสักหน่อยนะครับหรือว่าเป็นพวกเวชสำอางที่มีสารกันแดดเยอะๆนะครับก็จะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นไงบ้างคะสำหรับ 4 เคล็ดลับง่ายๆนะครับในการเลือกใช้ skincare นะครับการกำจัดสิวสเตียรอยด์ปัญหาสิวสเตียรอยด์ที่มันเกิดขึ้นนะครับน้องโก้แนะนำว่าคุณผู้ชมต้องใช้ความอดทนแล้วก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับในการสู้กับสิวสเตียรอยด์ตรงนี้ให้มันค่อยๆ หายไปนั่นเองครับแต่ก็แนะนำว่าวิธีการที่ดีที่สุดคือการป้องกันที่เราจะใช้ skincare ที่มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็ห่างไกลจากสารสเตียรอยด์นั่นเองครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าคุณผู้ชมน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันมากๆนะครับก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย